สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ วันนี้แรมเจ็ดค่ำเดือนหกปีมะเสงค่ะ
มาแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรี ระยอง ติดต่อเข้ามามากมาย อยากจะให้เราไปสัญจรเพื่อช่วยเหลือราคาผลไม้ที่ราคาตกต่ำ ผมก็ไม่แน่ใจว่าไปแล้วจะช่วยได้ยังไงแต่ว่าอยากสนับสนุนให้กินผลไม้กัน
ค่ะ
ก็ให้บังเอิญครับ มีเทศกาลบริโภคผลไม้ปีห้าหก at JJ Mall ที่จตุจักรตลาดนัดติดแอร์ ช่วยไปแสดงพลังกินผลไม้ช่วยเหลือชาวสวนกันหน่อยนะฮะ จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหมน้องไบรท์ฮะ
ใช่ค่ะ จริงๆจัดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยาวไปถึงวันอาทิตย์ที่สองมิถุนาเลยค่ะ
วัตถุประสงค์ก็ต้องการจะช่วยเหลือเกษตรกรกสหกรณ์ใช่ได้ซ้ำไปคือเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ผลไม้รวมถึงผลไม้แปรรูปและเป็นการขายโดยตรงถึงผู้บริโภค ช่วยสหกรณ์ด้วยในการทำธุรกิจ นะอาจจะมีการติดต่อซื้อขายธุรกิจกัน กันได้ด้วยซ้ำไป เรายกมาไว้ที่จตุจักรตลาดนัดติดแอร์เนี่ยนะฮะคือ JJ MALL เนี่ย ตั้งแต่ราชาแห่งผลไม้
หอมมากวันนี้ การกลับมาอีกครั้ง
การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของทุเรียน
ทุเรียนหลงลับแลค่ะ ของดีจากจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง
นั่นแหละคงไม่ต้องอธิบายสรรพคุณแล้วนะฮะ ปีนี้บอกไว้ก่อนว่าหลงลับแลผลผลิตน้อยกว่าปีก่อนๆด้วยนะฮะเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง อันนี้หลงลับแลนะฮะกลิ่นมาแล้วน้องไบรท์ฮะ
หอมมากค่ะ
นอกจากนี้ตะวันออกก็ส่งทุเรียนพวงมณี
มาจากจันทบุรีมาค่ะ
พวงมณีเนี่ยผมชิมแล้วชอบมาก
กลิ่นมันจะไม่ค่อยแรงและรสชาติจะหวานละมุน
ลูกเล็กเนื้อน้อยเม็ดใหญ่แต่รสชาติมันมันละมุนมาก
กินคนเดียวหมดลูกได้เลย
เหมาะสำหรับผมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะคือ
<laughs> กินหนึ่งลูก
คือเราไม่ต้องการหนาแน่นเนื้อหนาแน่นหนาแน่นมากอยากได้รสชาติ
เออกลิ่นก็ไม่ค่อยแรง
อ่ะอันนี้เป็นต้นเนี่ยนะ
ค่ะ
นอกจากนี้มากันครบนะฮะหมอนทอง อันนี้เจ้าแห่งราชาอีกทีหนึ่งเนี่ยหมอนทอง
ก้านยาว ใช่
ก้านยาวชะนีนี่มาหมด ราชามาแล้วราชนีมาไหม
ราชินีก็มาค่ะ มังคุดหอมหวานอร่อยมาจากจันทบุรีนะคะ ทานคู่กับทุเรียนเขาว่ากันว่าแก้ร้อนในได้นะคะ
นั่น สับปะรดที่โด่งดังเราเคยนำเสนอนะฮะสับปะรดห้วยมุ่นแบบตัวผู้ตัวเมียจำได้ใช่ไหมฮะ
ทั้งแบบตัวผู้ มาจากอุตรดิตถ์รสชาติเขาจะหวานฉ่ำต่างกันไปกรอบกับฉ่ำ
ตัวตัวเมียเนี่ยจะฉ่ำเลย
อืม
ตัวผู้ก็จะมีกรอบๆนะฮะคงจะจำได้ไหน
กรอบ แล้วที่สำคัญทานแล้วไม่กัดลิ้นด้วยค่ะ
นี่ฮะ นี่ไงสับปะรดห้วยมุ่น
ใครที่แพ้สับปะรดนี่ลองดูนะคะรสชาติเยี่ยมมาก
โอ้โหอันนี้พวงมณีใช่ไหมดูเนื้อสิครับพวงมณี
อ
เสร็จผมืแน่นอน
ม เออ
เดี๋ยวซื้อต่อเลยลูกนี้ฮะพวงมณีเนี่ย
เออหลงลับแลก็มานะคะ
นะฮะหลงลับแลมีอะไรอีกน้องไบร์ทไล่ไปเลยฮะ
มีลิ้นจี่สดฮงฮวย
จากลำพูนเนี่ย
ใช่ค่ะ มาจากลำพูน มีลิ้นจี่จักรพรรดิด้วย ใครที่ชอบลูกใหญ่ๆ เนื้อหนาๆเนี่ย
อ่า
รสชาติหวานฉ่ำ
ชมพู่ที่กำลังโด่งดังเลยทับทิมจันทร์นะฮะ
ผลใหญ่เนื้อแน่น
อ้าวนี่แหละฮะ
รสชาติหวานกรอบค่ะ
เนี่ยกล้องจับไม่ทันผมเนี่ยชมพู่ทับทิมจันทร์ กินแล้วท่านผู้ชมจะไม่เชื่อว่ามันแน่นจริงๆ
แล้วก็ยังมีมะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะพันธุ์สีทอง
อ่ะมะขามหวานเพชรบูรณ์พันธุ์สีทองนะฮะ
นี่ ฝักใหญ่เนื้อหนาสีเหลืองทองรสหวานสนิทแปลว่าหวานอย่างเดียวอ่า
เงาะมีไหมเงาะจันทร์นะตอนนี้อยากกินเงาะจันทร์นะ
มีมาค่ะเงาะมาจากจันทบุรีก็มีค่ะ
นี่มาจากทั่วไทยเลยนะผลไม้เนี่ยกล้วยเล็บมือจากชุมพรด้วยใช่ไหม
ใช่
นะ
มีสตอจากภาคใต้ มีเชอรี่ไทยมีผักโครงการหลวงมีผักผลไม้แปรรูปอีกหลากหลายชนิดเลยค่ะ
ผลไม้แปรรูปมากมายนะฮะท่านผู้ชมฮะก็รวมถึงผักโครงการหลวงด้วย
ค่ะ
นี่ ย้ำอีกทีหนึ่ง ใช้โอกาสนี้นะฮะคือผลไม้เนี่ยผมพูดมาหลายปี คนปลูกผลไม้เนี่ยชาวสวนเนี่ยนะฮะ เขาปลูกเนี่ยเขาเก็บปีละครั้งเองนะ
รอเวลานี้เนี่ยแหละค่ะ
แล้วแต่ละต้นเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ปลูกแบบทิ้งขว้างนะฮะถ้าเขาจะทำเพื่อการค้าเนี่ยคือทำขายเนี่ย
อืม
เขาต้องประคบประหงมดูแลมันอย่างดีทั้งปีอ่ะ
ใช่
พอประคบประหงมมาทั้งปีเนี่ยนะเหน็ดเหนื่อยรักเหมือนลูกเลยนะคนปลูกทุเรียนคนปลูกมะม่วงคนปลูกมังคุดเนี่ย
ดูแลกันอย่างดีทุกวันน่ะ
นะฮะ พอถึงเวลาถ้าโชคดีต้นฤดูมันก็ได้ราคาแต่พอถึงฤดูปกติของมันออกมาเยอะราคามันก็มีปัญหา
ค่ะ
และถ้าเราเนี่ยจะไม่ไปสนับสนุนเนี่ยให้เขาปีละครั้งเหมือนกัน คือมันไม่ยากเลยนะฮะกิน อร่อยด้วย ดีด้วย
ใช่ดีต่อสุขภาพด้วยทานผลไม้นะ
นะฮะ และถ้าไปที่ JJ MALL ระหว่างวันนี้ถึงวันอาทิตย์นี่ก็มาครบจัดเต็มจากทั่วประเทศย้ำอีกทีหนึ่ง
ไปกันได้นะคะ JJ MALL จตุจักรตลาดนัดติดแอร์ถนนกำแพงเพชรสองค่ะไปได้ถึงวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายน สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ
อ่าไปกันได้นะฮะเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวใครหยิบชมพู่มาล้างปากสักนิดหน่อยสิ